สรุปล่าสุดเงินเข้าวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัตรคนจนใหม่รวมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ได้ค่าอะไรบ้างคนละเท่าไหร่ ใครผ่านแล้วดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่สรุปล่าสุด เงินเข้าวันที่ หนึ่ง เมษายน หกสิบหก สำหรับผู้ผ่านทุกขั้นตอน ได้สิทธิรับเงินค่าอะไรบ้างเช็คด่วน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังเปิดให้ตรวจสอบสิทธิและยืนยันตัวตน ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป และตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวผ่านทางเว็บไซต์ โดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ โอนงวดแรกสำหรับผู้ผ่านการยืนยันตัวตนคือหน้าจอขึ้นสถานะสีเขียว จะได้ใช้สิทธิผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะจ่ายให้ดังต่อไปนี้ วงเงินเปลี่ยนแปลงจากบัตรเก่า หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ปรับจากที่ได้ สองร้อยถึงสามร้อย บาทไม่เท่ากัน เป็นให้คนละ สามร้อย บาทเท่ากันทั้งหมด สอง ค่าซื้อก๊าซหุงต้ม เดิมให้ หนึ่งร้อย บาทปรับลดลงเหลือ แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน สาม เงินค่าเดินทาง ของเดิมให้ ห้าร้อย บาทเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันทุกพื้นที่ครอบคลุมระบบขนส่งสาธารณะ แปด ประเภท สี่ ค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนจ่ายให้เท่าเดิม ทั้งนี้หากยืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยตารางช่วงเวลายืนยันตัวตนและการได้รับสิทธิเงินโอนเข้ามีดังนี้ ยืนยันตัวตนวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมวันที่เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง เมษายน หกสิบหก ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนวันที่เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกสิบหก ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมวันที่เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสิบหก ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนวันที่เริ่มใช้สิทธิวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสิบหก สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ